สวัสดีนะครับผมก็อยู่กับผมต่อเลยในเอฟชนายุทธกับสเก็ตฟุตบอลในช่วงดึกๆแบบนี้กันต่อนะครับผมมีข่าวคราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาอัปเดตกันหน่อยครับเหมือนว่าทางเอริกเทนฮากต้องเลือกครับระหว่างวิกเตอร์โอซิเมนกับแฮร์รี่เคนคุณจะเลือกใครนะ ในช่วงซัมเมอร์นี้อีกข่าวหนึ่งเป็นข่าวของสาลิกาดงนิวคาสเซิลครับเหมือนว่าจะทาบทามเจมส์แมดดิสันของเลสเตอร์ซิตี้ในช่วงซัมเมอร์นี้ด้วยนะครับไปตามกันหน่อยก่อนที่เราจะไปรับฟังข่าวสารกันนะครับผมขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีของเราก่อนนะครับร้านพิซซ่าหน้าสลักบายซินแอนลิกต้องบอกเลยนะครับว่าแป้งพิซซ่าร้านนี้นุ่มๆเน้นๆเต็มๆคำครับราคาเริ่มต้นที่79 บาทแค่นั้นเองครับมีให้เลือกหลากหลายหน้าเลยครับไม่ว่าจะเป็นหน้าแฮมชีสไส้กรอกหนังกรอบชีสทะลัก Hawaiian Mix Special และยังมีหน้าอื่นๆอีกหลายหน้าเลยนะครับมีทั้งไซส์ M แล้วก็ไซส์ L ครับเลือกได้2หน้ากินแบบจุใจกันไปเลยร้านมี2สาขานะครับสาขา1ที่รามคำแหง60ใกล้โรงเรียนสุเหร่าหัวหมากน้อยครับสาขา2ครับที่ราชพัฒนา26นะครับที่ร้านมีตราฮาลาลด้วยครับรับรองความอร่อยสะอาดเติมความอบอุ่นแน่นอนนะทางร้านครับเปิดทุกวันอังคารถึงวันอาทิตย์นะครับเวลา 11 โมงเช้าถึง 2 ทุ่มหยุดทุกๆวันจันทร์ครับสามารถติดตามได้ที่ Facebook Page พิซซ่าหน้าสลักบายซินแอนเล็กครับหรือว่าโทรที่ 0858257820 หรืออีกเบอร์นะครับ 0832737142 ฝากไปอุดหนุนกันเยอะๆด้วยนะครับรับรองความอร่อยได้เลยครับ 100% เต็มโอ้โหมาตามข่าวสารกันต่อนะครับเหมือนว่าทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตอนนี้จะเทงบประมาณมหาศาลเสริมกองหน้าตัวเป้าในฤดูกาลหน้าครับและทางเอริกเทนฮากเองต้องเลือกครับระหว่างแฮร์รี่เคนกับวิกเตอร์โอซิมเฮนว่าคุณเนี่ยจะเอาใครก็คือว่าสื่ออย่างเดลี่เทเลกราฟครับสื่อจากอังกฤษเนี่ยบอกเลยว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตอนนี้วางแผนการใหญ่นะครับในช่วงตลาดซื้อขายซัมเมอร์นี่แหละโดยจะวางงบประมาณทะลุหลัก100ล้านปอนด์อย่างแน่นอนในการซื้อศูนย์หน้าตัวเป้าให้เอริกเทนฮากเลือกใช้งานนะครับ รายงานก็บอกว่าเอริกเทนฮากต้องเลือกครับระหว่างแฮร์รี่เคนดาวยิงกัปตันทีมชาติอังกฤษที่เพิ่งทำลายสถิติดาวยิงสูงสุดตลอดกาลของไก่เดือทองสเปอร์หลังจากที่ยิงประตูที่267ไปในเกมที่ชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้ไป1-0เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาและเขาเองก็กลายเป็นดาวซัลโวในพรีเมียร์ลีกครบ200ประตูด้วยนะครับ หรือว่าจะเป็นอีกคนครับวิกเตอร์โอซิมเฮนที่ยิงประตูถล่มทลายในฤดูกาลนี้มีบทบาทสำคัญในการพานาโปลีขยับเข้าใกล้สกูเดโต้ครับและทำผลงานที่ยอดเยี่ยมในรอบแบ่งกลุ่มของศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกด้วยนะครับ ในส่วนของแฮร์รี่เคนเนี่ยขึ้นอยู่กับว่าสเปอร์จะสามารถตกลงสัญญาฉบับใหม่กับเขาได้หรือเปล่าหากไม่ประสบความสำเร็จครับแดเนียลเลวีประธานของสเปอร์เองจะพิจารณาขายทันทีครับขณะที่สัญญาเข้าสู่ช่วง12เดือนสุดท้ายน่ะซึ่งเป็นการยากครับที่จะเรียกค่าตัวมหาศาลจากสโมสรต่างแดนแต่สำหรับทีมในพรีเมียร์ลีกอังกฤษด้วยกันนะครับจะต้องไม่ต่ำกว่า100ล้านปอนด์สำหรับค่าตัวของแฮร์รี่เคนส่วนทางด้านของวิกเตอร์โอซิมเฮนเองครับดูเหมือนว่าแหล่งข่าววงในของสโมสรเนี่ยจะบอกว่าเหมาะกับโปรไฟล์การทำทีมของเอริกเทนฮากมากกว่าเรื่องค่าตัวลาเรนติสประธานสโมสรนาโปลีครับได้ตั้งราคาที่ไม่ต่ำกว่า120ล้านยูโรแน่ๆหลังจากควักกระเป๋า70ล้านยูโรซื้อมาจากเรลเมื่อ3ปีก่อนด้วยนะครับ ต้องมาตามเลยครับ ว่าสุดท้ายแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะเลือกใครระหว่างวิกเตอร์โอซิมเฮนกับแฮร์รี่เคนนะโอ้โห ค่าตัวแพงจัดทั้งคู่อยู่แล้วไม่ต้องกลัวครับและแฟนบอลอยากได้ใครก็มาดูกันหน่อยนะไปตามมีข่าวของเจมส์ แมดดิสันกับสาลิกาดงนิวคาสเซิลกันต่อนะครับมาก็คือว่าทางเจมส์ แมดดิสันครับกองกลางตัวรุกทีมชาติอังกฤษของทางเลสเตอร์ซิตี้เองจะยังคงเป็นเป้าหมายหลักในการเสริมทัพของสาลิกาดงนิวคาสเซิลในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้ด้วยนะครับ อันนี้เป็นข่าวจาก Northern Echo ครับบอกว่านิวคาสเซิลยูไนเต็ดเนี่ยจะกลับมาทาบทามเจมส์ แมดดิสันอีกครั้งครับเมื่อตลาดซื้อขายช่วงซัมเมอร์นี้เปิดทำการครับและคาดว่าทางเรือใบสีฟ้าแมนซิตี้ก็เป็นอีกทีมที่ให้ความสนใจในทางเจมส์ แมดดิสันด้วยเราต้องบอกเลยนะครับว่าทางนิวคาสเซิลเองได้ยื่นข้อเสนอขอซื้อเจมส์ แมดดิสันเมื่อช่วงซัมเมอร์ปีที่แล้วแต่กลับถูกปฏิเสธกลับมานะครับและทางนิวคาสเซิลเองได้สอบถามถึงความเป็นไปได้ในการคว้าเจมส์ แมดดิสันอีกครั้งครับในช่วงตลาดเดือนมกราคมที่ผ่านมาแต่สถานการณ์บีบบังคับให้เลสเตอร์ซิตี้ครับไม่สามารถขายตัวหลักได้เพราะต้องแข่งขันการหนีตกชั้นฤดูกาลนี้ไปก่อนนะครับ แต่ว่ายังไงก็ตามครับด้วยสัญญาของเจมส์ แมดดิสันที่มีอายุจนถึงกลางปี 2024 เนี่ยและมีแนวโน้มว่าจะไม่ต่อสัญญาฉบับใหม่ออกไปด้วยครับทำให้ทางเลสเตอร์ตอนนี้อาจจะพิจารณาข้อเสนอของสโมสรต่างๆในช่วงซัมเมอร์นี้แหละแล้วก็เมื่อสัญญาของเจมส์ แมดดิสันเองครับเข้าสู่ช่วงเวลา 12 เดือนสุดท้ายนะครับ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นครับแมนซิตี้เองก็วางแผนรองรับการสูญเสียแบรนาโดซิวากองกลางตัวเก่งของทีมชาติโปรตุเกสด้วยครับที่อาจจะย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์ปีเดียวกันนะครับและก็เหมือนจะเล็งมาที่เจมส์ แมดดิสันครับเข้ามาแทนที่ในบทบาทเดียวกันด้วยนะครับโอ้โหต้องมาตามแล้วว่าข่าวนี้จะเป็นยังไงนะครับ เนื้อหอมเหมือนกันสำหรับเจมส์ แมดดิสันตอนนี้นะโอ้โหนิวคาสเซิลก็อยากได้แมนเชสเตอร์ซิตี้ก็อยากได้นะครับอาร์เซนอลก็เคยอยากจะได้เขาเหมือนกันนะครับฟอร์มก็ร้อนแรงเหมือนกันสำหรับฟอร์มการเล่นส่วนตัวของเจมส์ แมดดิสันกับทางเลสเตอร์ซิตี้นะตอนนี้ต้องมาตามว่าใครจะได้ตัวเขาไปครองในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับรวมไปถึงวิกเตอร์โอซิมเฮนแล้วก็แฮร์รี่เคนด้วยว่าข่าวคราวจะเป็นยังไงทุกคนมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์เข้ามาให้ผมได้เลยครับจัดมาฮะวัยรุ่น